กัดแล้วนี่ไง กัดแล้วนี่ไงอยู่แล้วอยู่แล้ว กัดแล้ว กัดแล้ว โอเค อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับเช้ามืดดู ฟ้ายังไม่สางเลย เรากำลังจะมุ่งหน้าไปบ้านสร้างอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ได้ยินข่าวแว่วๆว่าคลองลอกน้ำเริ่มขยับลงเยอะแล้วนะครับตอนนี้ก็ ตีห้าห้าสิบเจ็ดนาทียังไม่สว่างเลยแต่ช่วงนี้ก็ใครออกตกปลาออกไปทำงานหรือออกไปทำอะไรก็ช่างนะครับ เช้าๆอย่างนี้ก็ ไม่ใช่หมอกนะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับก็ดูแลสุขภาพด้วย เหยื่อที่เราจะมาใช้กันในวันนี้ จากชงอีกเช่นเคย จาระตันหางเดี่ยวหางคู่ไข่เข่นเล็ก ซิวผิวไอเขี้ยวกุดไข่เข่นใหญ่เพื่อนๆคนไหน อยากไปตำมาใช้นะเพจชงหรือร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับ เกมที่จะเล่นก็เท็กซัสเหมือนเดิม ตามไปดูกันว่าบันสร้างวันนี้จะใจดีกับผมเหมือนเดิมหรือเปล่า ลุยกันเลยทุกคนขับรถไปหมายกันไป น่าโดนไหม กัดแล้ว ไปแล้ว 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 อ่ะ ใช่ตัวที่ขยับตามหรือเปล่า ใช่ตัวที่ขยับตามหรือเปล่า หลอดพักน้ำเข้าบ่อ ไซส์สวย สามสี่ ขีด สลาตันเหลืองเกล็ดนะครับ ทะลุแก้มอย่างนี้เลย กอติดพื้นนะ มีอาการขยับตามเลยนะ ปลาลอยผิวน้ำนะครับ เช้าๆ โอเค ฝากไว้ด้วยครับ ชงสลาตันเหลืองเกล็ด ตามกันต่อ กัดแล้วอยู่แล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> กัดอยู่ริมเลย แค่นี้ก็ไม่รอด ตีได้ไม่กี่ไม้นะครับ โดนเลย ทะลุกะโหลกอย่างนี้เลยนะ หางเดี่ยวสีฟ้านะครับ กลางแดดร้อนๆ อุปสรรคของเราที่เจอวันนี้มาแล้ว ลมนะครับ แต่ยังเอาตัวรอดได้นะ ฝากไว้ด้วยครับ หางเดี่ยวสีฟ้า ตามกันต่อ อยู่ข้างหน้าเลยวะ อุ้ย ไปแล้ว อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย <laughs> เถื่อนแท้ กัดแล้วนี่ไง กัดแล้วนี่ไงอยู่แล้วอยู่แล้ว มานี่มานี่ มานี่ มาอีกหนึ่งตัวทะลุกะโหลกอย่างนี้เลยพุ่งออกมาจากหญ้าเลยนะ กัดแล้วก็ลดคันนิดนึงแล้วใส่ได้เลย ฝากไว้ด้วยครับ ชงหางคู่ปลาช่อน กลางพายุลมตามกันต่อ กัดแล้ว กัดแล้วอยู่แล้ว อืม กระสง แดดร้อนๆอีกหนึ่งตัว กระสง ใสสวยเลยตัวนี้ น่าจะประมาณ สามสี่ ขีดได้เลยดูลายสวยมาก โอ้โหกลางแดดร้อนๆนะครับชงหางคู่ ก็ติดพื้นมาปักเข้าให้โอเคฝากไว้ด้วยครับชงหางคู่ตามกันต่อ ไซส์มันเล็กเกินนะไม่ค่อยอร่อย แต่หัวแข็งมากเลยนะกะโหลกเนี่ยสุดๆเลยดู ง้างเลยอะ ไปเจอกันใหม่ ไม่กัดว่ายผ่านไปเฉย ของจริง กัดแล้ว อ่ามา ตีจากฝั่งนี้เลย ตีจากฝั่งนี้เลย ถ้าเดินเขาจะตกใจเพราะว่า น้ำมันน้อย มา มาแล้วดูดิ ใสสวยเลยครึ่งโล หางเดี่ยว เขียวฟ้านะครับต้องยืนตีไกลๆนะเพราะว่าน้ำมันใสมากถ้าขยับไปใกล้ๆอ่ะเขาเจอตัวแล้วเขาวิ่งหลบเลยนะครับ สุดยอดโอเคฝากไว้ด้วยครับชงหางคู่ตามกันต่อ กัดแล้ว กัดแล้ว อู้แล้ว ไม้เดียว ไม้เดียวไม้เดียว ไม้เดียวไม้เดียวไม้เดียว ไม้เดียวเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ หกเจ็ดขีดได้เลยตัวนี้หางคู่นะครับตะกั่วสี่กรัมตัวเบ็ดดีคอยตีได้ไม้เดียวแอ่งนี้ สุดยอดเลยทุกคน ตึงๆครับตัวนี้ทั้งลมทั้งแดด ยังเอาตัวรอดนะฝากไว้ด้วยครับชงหางคู่ตามกันต่อ น้ำใสมากเลยเราเนี้ย ที่ใส่ตรงที่เป็นกอเป็นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยกอที่โฟกัส เฮ้ยกัดแล้ว เนี่ยกอนี้แล้วนี่ไงนี่ไงหลุดพระเจ้าช่วย ต่อหน้าต่อตาเลย